การเดินทางไปไหว้พระศิวะที่
เดินทางไปไหว้พระศิวะนะ
เดินทางเลยนี่มันเป็นการเดินทาง
ใช่เพราะว่านี่เขาจำลองเป็นเขาไกรลาสการขึ้นไปเนี่ยคือเหมือนเรากำลังขึ้นไปเฝ้าถึงเขาไกรลาสเดี๋ยวจะดูว่า
อ๋อ เอาสิเอาสิ
เขาไกรลาสเป็นอย่างไร
เอาสิเห็นเป็นเขาแล้วเหมือนถ้ำเหมือนอะไร
ใช่ เราจะต้องเข้าไปในเขาไกรลาส
อันนี้บรรยากาศตอนที่ขึ้นมาถึงชั้น 7 นะคะ โซนทั้งโซนเนี่ยก็จะเป็นการแบบจำหน่ายนะคะ เครื่องบูชาต่างๆ เป็นน้ำสำหรับสักการะพระศิวะนะคะ ของไหว้ต่างๆนะคะ ทุกคนที่ไม่ได้เตรียมมาก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยค่ะ
ที่มาไหว้พระศิวะเนี่ยคือจริงๆแล้วน่ะ เทพที่รักมนุษย์ที่สุดคือพระศิวะนะแล้วตอนที่โกนเกษียรสมุทรเนี่ย ฝ่ายพญานาคเนี่ยพ่นพิษออกมาเยอะมากแล้วพิษเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำลายโลก
อ๋อพระศิวะ เอาเก็บพิษไว้
ท่านก็เลยเก็บพิษไว้เลยกลายว่าเรียกว่าท่านว่าคอดำ เพราะว่าท่านเก็บพิษไว้
คอดำเพื่อเก็บพิษจากการโกนเกษียรสมุทรไว้ไง
หรือครั้งที่พระแม่คงคาเนี่ยแบบไม่ให้น้ำหรือไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะทำให้น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เสียสละเอาเสียท่าน
เอาน้ำมาไว้ในผม
รับน้ำไว้แล้วก็ปล่อยน้ำมาให้เอง เนี่ยคือค่อยๆทยอยปล่อยให้
ค่อยๆทยอยปล่อย เกิดเป็นแม่น้ำคงคา
ใช่
ยมุนาอะไรต่างๆในอินเดีย
สี่สายเนี่ย
อ่ะ
นี่คือท่านรับไว้
เพราะว่าต้นกำเนิดของแม่น้ำคงคามันมาจากเขาไกรลาสก็คือ่เทือกเขาหิมาลัยไง
ใช จริงๆถ้าคนอินเดียจริงๆอ่ะบูชาความรักต้องพระกฤษณะ พระกฤษณะจริงๆคติของการบูชาความรักพระแม่ลักษมีเนี่ยเพิ่งมาเพราะว่าจริงๆพระแม่ลักษมีคือตัวแทนของความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าจะเห็นหม้อการบูชาสมัยก่อนเป็นรูปท่านหม้อปุรณคตะ
ปุรณคตะไงคชลักษมีไงพ่นน้ำคือความอุดมสมบูรณ์ที่เราเรียนมาเนี่ยช้างกับหม้อ
เพราะฉะนั้นช้างกับหม้อเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ยังไม่ใช่ความรัก
คือคชลักษมี
นอกจากพระกฤษณะแล้วคืออย่างคือกามเทพถึงแม้จะโดนตาที่สามพระศิวะเผาไปแล้วเนี่ยเขาเลยเชื่อว่าความรักไม่มีตัวตนไงเพราะว่าโดนเผาไปแล้วแต่ก็สามารถบูชาพระกามเทพหรือบูชาพระกฤษณะได้ที่เป่าขลุ่ย
ทำไมกามเทพถึงโดนตาที่สามอ่ะ
เพราะไปกวนไงเพราะว่าพระศิวะเนี่ยท่านอยู่ในศีลมากแล้วแบบว่าเทวดาก็กลัวว่าพอท่านอยู่ในศีลแล้วเนี่ยโลกจะไม่สมดุลไงคืออยากให้ไปแบบสวีทกับพระแม่อุมาก็เลยให้พระกามเทพเนี่ยไปทำยังไงก็ได้ให้แบบท่านลืมตาขึ้นมาเพื่อจะไปสวีทกันไงไม่งั้นโลกจะไม่สมดุลไงก็ไปกวนตอนที่กำลังแบบอยู่ในศีลในฌานไปกวนให้ตื่นน่ะตื่นจากฌานอ่ะพอลืมตาโมโหก็เลยเปิดตาเผากามเทพไป
เป็นจุน
เป็นจุนไม่เละไม่มีเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเขาก็เลยเรียกว่า
ความรักไม่มีตัวตน ความรักไม่มีตัวตน
ความรักไม่มีตัวตน เห็นไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากบูชาความรักจริงๆก็ต้องพระกฤษณะจริงๆที่วัดแขกก็มีนะถ้าอยากความรักจริงๆอ่ะ
อุ้ยเนี่ยอยากไปวัดแขกไม่ได้ไปเลยอ่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยคือเรามาที่สายวนิกายคือสูงสุดของจักรวาลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสูงสุดเกิดก่อนการให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งแล้วก็ทำลายล้างทุกอย่างแล้วก็ทำให้เกิดใหม่ขึ้นมาเนี่ยนี่คือสูงสุดเพราะฉะนั้นอยากได้ความรักอย่างไรก็ต้องมาบิ๊กบอส
แต่ท่านดูใจดีนะเพราะว่าใครขอพรท่านก็ให้
นี่ ท่านได้หมด
กำเนิดรามเกียรติ์ไงทศกัณฐ์ไงนนทุกข์ไงชาติก่อนของทศกัณฐ์คือนนทุกข์ไปขอนิ้วเพชรไง
ใช่
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนล้างเท้าให้กับพวกเทวดาที่จะมาเฝ้าพระศิวะไงแล้วพวกเทวดาก็ดึงผมตบหัว
แล้วเทวดา จนหัวโกรน
จนแบบว่าเป็นการบูลลี่อ่ะแล้วก็เลยไปขอพรพระศิวะพระศิวะก็เลยให้พรนิ้วเพชรมาชี้ใครก็ตายเลยนนทุกก็เอาสิพอเทวดามาตบหัวท่านแล้วก็ชี้ใครก็ตายตายกันหมดเทวดาตายกันหมดก็เลยต้องไปปลุกให้พระนารายณ์มาปราบพระนนทุกลงมาเกิดมาเป็น
นิ้วเพชร ชี้ มาแต่จะปราบไม่ได้ก็ต้องเป็นนางแปลงก่อน แม่ก็ต้องเป็นนางแปลงก่อน
นางแปลงอ๋อคือพระนารายณ์เหรอพระอ๋อ
แล้วไปลำถึงท่านาคาม้วนหางลงก็ชี้ไปที่ขาตัวเองก็ขาหักพระนางก็แกงแปลงเป็นนางลำ
พระนารายณ์แปลงเป็นนาง เพราะว่า
จากนั้น
ก็เลยทำให้เกิดนี่ไงพระจักราวตาร
พระจักรวรา
โขนที่ผ่านมาไงพระจักราวตารคือการอวตารพระนารายณ์มาเกิดเพื่อมาปราบนนทุกข์ที่จะมาเกิดเป็นทศกัณฐ์ไง
ใช่แต่จริงๆอ่ะแต่จริงคำอวยคำที่เรียกว่าให้ไปเกิดอ่ะก็คือเป็นคำที่ตัดสินแล้วนะว่ายังไงก็ชนะคือให้นนทุกข์ไปเกิดเป็นทศกัณฐ์คือมี10 หน้า
10 หน้า 20 กอ
20 มืออาวุธครบมือมีญาติพงศาที่มีฤทธานุภาพพระราจะเป็นมนุษย์แค่เดินดินแค่2 มือ
รองเท้ายังไม่มีจะใส่เลยพระรามอ่ะจนมาก
เป็นมนุษย์ แค่ 2มือเท่านั้นแต่จะไปปราบทศกัณฐ์
ออกมาจากวังมีรองเท้าจะใส่
แค่คำอวยพรเนี้ยก็คือว่ายังไงก็แพ้ตั้งแต่แรกแล้วเขาเลยเรียกกันว่าพระศิวะเนี่ยสักแต่ให้ แต่คนที่ต้องมารักษาคือพระนารายณ์
ท่านเหนื่อยไหม
ฮะ
พระนารายณ์ท่านเหนื่อยไหม
พระนารายณ์เหนื่อยไงเพราะว่าให้อย่างเดียวไม่สนใจว่า <laughs> จะให้ไปผิดศีลผิดอะไรคือให้อย่างเดียวแล้ว
เป็นผู้ที่ให้จริงๆ
ให้อย่างเดียวแล้วพระนารายณ์ก็ไปตา
ผู้มีแต่ให้ ตามเช็คบิล
มรัด ตามเช็คตามล้างเอาเอง
ตามเช็คบิลเพราะคนที่คือท่านให้พรแต่ว่าก็ต้องเอาไปใช้เอาพรไปใช้ในทางที่ถูก
แต่ถ้าพรใช้ไม่ถูกก็พระนารายณ์ก็มาจัดการ และเมื่อถึงเวลาทั้งหมดที่มันแบบถึงกลียุคและหรือว่าถึงเวลาที่มันจะต้องหมดยุคทั้งหมดอ่ะ
ล้างโลกไฟบรรลัยกัน
ก็เปิดไฟบรรลัยการล้างโลก
ก็คือตาที่3เปิดคือเกิดไฟบรรลัยกัน
ใช่ไอ้สามแต่ไฟสามที่อยู่ข้างบนนี้แต่เป็นตางแนวขวางนะ บางที่เราจะเห็นตาแบบแนวอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะตามแนวขวาง
อ๋ออันนี้คือถูกต้องตามลักษณะทุกอย่าง
เนี่ยคือผู้ที่รักมนุษย์อย่างแท้จริงแล้วเหตุไฉนเราจะขอความรักจากท่านไม่ได้
ผู้มีแต่ให้จริงๆ
เหตุไฉนล่ะท่านรักด้วย
แต่วันนี้ที่มาฉันว่าไม่มีใครขอความรักหรอกทุกคนขอเรื่องอื่นกันหมด เชื่อสิ
ก็แล้วแต่นะคือขอได้ทุกเรื่องขอได้ทุกเรื่องจริงๆว่าท่านเป็นผู้ที่เสียสละร่างกายเสียสละจิตวิญญาณเพื่อให้เหล่าสาวกของท่านเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นก็ขอท่านดูอยากได้อะไรขอท่าน วิธีการเราจะเข้าไปสวดบทที่อยู่ด้านหน้าเราจะสวดบทกับปูระเขารำซึ่งมันจะเขียนข้างหน้าเนี่ยพร้อมกัน11จบ11จบเสร็จแล้วยังไม่ต้องขอพรเสร็จแล้วให้เดินอ้อมมาที่โคนนทิมาลูบด้านหลังแล้วก็คล้ายๆกับหนูสิกะก็คือขอพรกระซิบไปได้หรือว่าขอพรโคนนทิคือให้โคนนทิเนี่ยไปบอกท่าน
กระซิบกระซิบ
ถือว่าเป็นภาณะของท่านเสร็จเรียบร้อยเราจะเดินวนตามเข็มนาฬิกาเนี่ย3 รอบเพื่อเป็นการบูชาพระศิวะ แล้วเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาน้ำที่เรามีเนี่ยไปรดที่ศิวลึงถึง ลดให้หมดก่อนลองสุดแล้วก็มาประพรมใส่ตัวเองหลังจากนั้นค่อยมาหน้าท่านแล้วก็เพราะเราบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาขอพรตามที่อยากได้ถ้าเป็นสายวนิกายคือท่านคือที่หนึ่งแล้วก็การจำลองของที่นี่ก็คือท่านบำเพ็ญพจน์จริงๆนะสังเกตคือตรีศูลพระเนตรที่3แล้วก็สังวาลเนี่ยก็คือเป็นภาพในการบำเพ็ญพจน์นะแล้วก็จำลองเป็นเขาไกรลาสเพราะฉะนั้นวิธีการเราก็ต้องนอบน้อมถ่อมตนมาเฝ้าแด่ผู้ทรงศีล
เราเอาผลไม้มา2อย่างแล้วก็น้ำ
คือผลไม้ไม่ใช่แบบจีนเพราะฉะนั้นไม่มีกำหนดว่าจะต้องเป็นส้มเป็นแก้วมังกรเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นผลไม้ไม่ใช่ของคาวไม่มีเลือดเนื้อเราจะไป
ห้ามของคาว อ่ะงั้นเราเริ่มใบ้กันเลยไหม
มาแล้ว11จบ
โอเค
ค่อยๆไปพร้อมๆกันนะโอเคมองหน้าท่านแล้วก็ตั้งสติสมาธิมองท่านในดี
โอเค ต้องมองหน้าท่านใช่ไหม
จากนั้นยกของถวาย ถวายท่านถวายเป็นผลไม้เป็นผลไม้บูชาเสร็จแล้วก็นำไปวางตรงแท่น
นี่นะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปลูบโคนแล้วก็เดินวน3รอบ เขาเชื่อกันว่าพรที่ขอไปจะได้เร็วขึ้นเหมือนว่าสัตว์พาหนะเนี่ยเทพเป็นเทพพาหนะเนี่ยก็คือใกล้ชิดกับท่านไง เหมือนคนใกล้ชิดเนี่ยไปบอกไปกระซิบบอกว่า เราอยากได้พรอะไรเหมือนเวลาเราไปว่าพิฆเนศก็จะไปกระซิบพี่หนูมุสิกะอย่างเงี้ยแบบปิดหูข้างนึงเพื่อให้แบบความไปถึงท่านได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มากระซิบบอกแล้วก็มาลูบ
เอานะ
เดินวนแล้วก็พูดในใจ โอมนะมัสสิวายะ
โอมนะมัสสิวายะ
แต่ให้ออกเป็นแบบ สำเนียงหน่อยโอมนะมัสสิวายะ
โอมนะมาสิวายะออก
โนมนะมัสสิวายะ
โอมนะมาสิวายะโอมต้องออก
ไปเรื่อยๆให้ครบ 3รอบอ่ะ
accent ไม่ได้
โอมนมัสสิวายา
นะมัสนะมัส
โอมนะมาสิวายะ
ใช่โอมนะมัส
เคคะ
โอมนะมัส
โอมนะมาสิวายะ
แล้วก็เนี่ยผู้เดินวนไป 3รอบโอมนะมัสสิวายะไปเลยก็ลึกในใจลึกในใจ
โอมนะมาสิวายะ โอเค
วนถวายท่านอ่ะ3ครั้ง
โอมนะมาสิ
เมื่อเราวนท่านครบ3รอบแล้วเนี่ยเราก็จะนำน้ำเป็นน้ำเปล่าบริสุทธิ์เนี่ย ลาดลงไปศิวลึงก็คือตัวแทนของเพศชายนั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์พูนสุขศิวลึงและโยนีเป็นพลังแห่งจักรวาลของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายวิธีการก็คือเราก็วนรอบ3รอบแล้วก็โอมนมัสสิวายะนี่เอาขางี้แล้วก็ตั้งจิตว่าเราจะถวายการสงฆ์หรือว่าถวายการ บูชาแด่องค์ศิวลึงก็คือโอมนมัสสิวายะโอมนมัสสิวายะโอมนมัสสิวายะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามือมารองรับพรแล้วขอให้ความเป็นมงคลจงมาเกิดขึ้นกับตัวของเรา
คือเวลาเราไปเที่ยวปราสาทหินเนี่ยเราก็จะเห็นว่า จากปราสาทองค์ประธานเนี่ยที่โดยส่วนมากแล้วจะประดิษฐ์ศิวลึงถ้าเป็นปราสาทที่บูชาเป็นลัทธิไสยวนิกายเนี่ยเขาก็จะเวลาพราหมณ์ก็ทำพิธีเนี่ยเขาก็จะราดน้ำลงไปซึ่งพวกอินเดียเขาจะใช้นมนะแล้วน้ำเนี่ยที่เรียกว่าน้ำโสมเนี่ยก็จะไหลลงมาตามท่อออกมานอกปราสาทเพราะว่าผู้ที่เข้าไปในพิธีหรือในปราสาทองค์ประธานเนี่ยจะเป็นแค่พราหมณ์ที่ทำพิธีเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะได้น้ำเนี่ยมาเนี่ยก็ต้องรอรับน้ำจากท่อโสมมาสูดซึ่งเขาจะมีการต่อท่อก็เหมือนเป็นราง
คนอื่นเข้าไม่ได้
ต่อออกมาจากในปราสาทองค์ประธานออกมาด้านนอกให้กับผู้ศรัทธาอาจจะเป็นพระราชวงศ์เจ้านายหรือใครก็ตามที่อยู่ในพิธีกรรมตรงนั้นที่ไม่ได้มีโอกาสหรือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในปราสาทองค์ประธานเพราะตรงนั้นจะเป็นประพิธีศักดิ์สิทธิ์จะต้องเป็นพราหมณ์ที่ทำพิธีเท่านั้นเอง
หลังจากการบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือ individual ก็คือส่วนบุคคลและ ต้อง ไปที่พระพักตร์ของท่านแล้วก็บอกชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดเหมือนเดิมแล้วก็ขอว่าการบูชาของเราเนี่ยถือเป็นการบำเพ็ญอย่างหนึ่งในการบูชาผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยพรที่ท่านเนี่ยให้พูดอย่างนี้ว่าพรที่ท่านเคยประทานแด่เหล่าเทพเหล่าอสูรและสาวกของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ยากเย็นแค่ไหนท่านก็เคยประทานให้บุคคลเหล่านั้นวันนี้ข้าพเจ้าเนี่ยบูชาท่านแล้วก็มาขอพรกับท่านมากก็ขอให้ท่านประทานมาให้กับเราเหมือนกับที่เคยประทานความสำเร็จให้กับใครต่อใครหลายๆคน แล้วก็ พุ่งเป้าเลยอยากได้เรื่องอะไร อ
เรื่องเดียวเหรอ
ย่าเยอะคือมันก็ขอได้หมดแต่ว่า
เรื่องเดียว
อยากให้มันสำเร็จมันก็ต้องเรื่องเดียวพุ่งเป้าไปเลยหนึ่งเรื่องแล้วมองไปที่พระพักตร์ของท่านแล้วก็เริ่มได้เลย
โอเค
ได้ไหว้ได้บูชาไปแล้วหลังจากเห็นหน้าของท่านไปแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้าง คือหนึ่งไม่ดุ ไม่ดุแล้วแต่ละคนนะคือไม่ดุแล้ว คือคิดว่าท่านให้จริงๆคือ
รู้สึกว่ามีความแบบไม่
เมตตา
โอเคเดี๋ยวเรามาลาผลไม้กัน
เสร็จสิ้นเรียบร้อย วันนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ขอย้ำ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบางอย่างที่เป็นวิถีปฏิบัติเนี่ยก็อาจจะถูกบ้างหรือในความคิดของก็อาจจะไม่ถูกบ้างอันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาเราปฏิบัติก็ไม่ได้มีอะไรที่มันตายตัวเพราะฉะนั้นเราก็ยึดว่าสิ่งใดที่ทำแล้ว
มาสึ
มัน สบายใจอ่ะแล้วมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวคือต้องบอกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวถึงแม้เราเป็นสายมูแต่ทุกคนเนี่ยทำงานทำการนะทำทุกวันตั้งแต่เช้าเย็นๆแต่เราก็ต้องมีที่พึ่งทางใจ
หนึ่ง